สวัสดีครับเพชรเคียนซาเพชรชุมทองครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนเต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรชุมทองครับ
อยู่ที่
สุราษฎร์ครับ
อยู่สุราษฎร์เลย อยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
มีพี่ๆเพื่อนๆครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
14ครับ
สูงเท่าไหร่
161ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
43ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เทพมณีเนาะ เคยต่อยเขาไหม
คือ
อีกครั้งละ
หนึ่งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ไปที่แถวบ้าน
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
เคยชนะก็มา อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ไปครับ
อ๋อวันนี้มาชั่งต่อย ให้เขามาแก้มือที่ช่องสามนี่เนาะคิดวันนี้เขาแก้มือเราได้ไหม ฮะ
ไม่ได้ครับ
ย้ำเลยเหรอ วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
40ครับ
40แล้วล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ไปกับเขา
ต่อยเขาเนี่ยเหรออ๋อมาแก้มือนี่เลย เมื่อกี้ชั่งหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านพอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อย ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเขาเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ2 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ
คน
13 14ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยอ่ะ
ฝากเชียร์เพชรเคียนซาด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่ะโชคดีก่อนครับ